สวัสดีค่ะทุกคน การวาดกราฟของฟังก์ชัน ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงการพลอตกราฟของฟังก์ชัน แม้ว่าเราเนี่ยจะไม่สามารถพลอตกราฟได้โดยตรง ลงในเครื่องคำนวณวิทยาศาสตร์ ClassWiz fx เก้าเก้าหนึ่ง CW แต่เราสามารถสร้าง คิว อาร์ เพื่อแสดงกราฟโดยใช้เครื่องคำนวณได้ค่ะ มาเริ่มวาดกราฟของฟังก์ชันกันเลย fx เท่ากับ หนึ่ง ส่วนด้วย x ลบหนึ่ง เริ่มต้นที่กดปุ่ม Home ก่อน จากนั้นเลือกเมนู Table ค่ะ เราจะใช้ฟังก์ชันเพียงหนึ่งฟังก์ชันเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วให้เรากดปุ่ม Tools แล้วเลือกตัวเลือก Table Type ค่ะ จากนั้นเลือกตัวเลือกที่สอง ในตารางนะคะก็จะแสดงค่าของ fx เพียงค่าเดียวเท่านั้น ให้เรากดปุ่ม Back ต่อไปค่ะ แล้วเลือก Define fx จากนั้นนะคะให้เราเนี่ยป้อนฟังก์ชันลงไปค่ะ เป็น หนึ่ง ส่วนด้วย x ลบหนึ่ง นะคะ แล้วทำการเก็บค่าของฟังก์ชันลงไปในเครื่องคำนวณโดยการกดปุ่ม execute ขวาล่างค่ะ ค่าที่ปรากฏในตารางนะคะ ก็จะมีมากมายนับไม่ถ้วน หากเราต้องการจำกัดช่วงของฟังก์ชันให้กดปุ่ม Tools ค่ะ แล้วเลือก Table Range จากนั้นนะคะให้เรากำหนดค่าเริ่มต้นเป็น ศูนย์ ค่ะ และค่าสิ้นสุดเป็น สิบ โดยสเต็ปการเพิ่มของฟังก์ชันไปทีละ หนึ่ง และกด execute ค่ะ เราก็จะสามารถดูค่าของฟังก์ชันในช่วงที่เรากำหนดได้นะคะ หลังจากนั้นเราทำการสร้าง คิว อาร์ code เพื่อแสดงกราฟโดยการกดปุ่ม Shift และ X ค่ะ เราก็จะเห็น คิว อาร์ code สามารถสแกน คิว อาร์ code ได้ โดยใช้สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตในการสแกนกราฟ ซึ่งจะลิงก์ไปยังเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะสามารถเห็นกราฟได้นะคะ ในทำนองเดียวกัน หากเราต้องการพลอตกราฟที่เป็นฟังก์ชันของจำนวนเชิงซ้อน ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ